เราจะไปตัดต่อใน app inshot นะคะ ทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store ถ้าเป็น iPhone ดาวน์โหลดได้ใน App Store นะคะ จากนั้นเข้าไปสู่ app inshot นะคะว่าจะใช้การตัดต่อใน app inshot ค่ะ จะตัดต่อด้านนอกนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปโพสต์ตามแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อไม่ให้ติดลายน้ำนะคะ app inshot เป็นแอปที่ใช้ง่ายแล้วก็ฟรีนะคะ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ หลังจากเข้าสู่แอปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดไปที่วิดีโอนะคะหลังจากนั้นให้กดใหม่นะคะ เพื่อที่จะเลือกวิดีโอ เราถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเลือกวิดีโอ อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาอันนี้ เลือกวิดีโอนะคะ ที่เราอยากจะตัดต่อใส่ลงไปนะคะหลังจากนั้นให้ทุกคนกดเล่นก่อนนะคะ โอเค สมมติว่าเราเช็คภาพของเรา เช็ควิดีโอของเราหมดครบเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาดูค่ะว่าคลิปของเราจะตัดต่อตรงไหนได้บ้าง คือตัดส่วนที่สำคัญไว้ ส่วนที่มันดูยืดเยื้อที่ไม่สอดคล้องอะค่ะ เราจะตัดทิ้งนะคะ เพราะมันจะทำให้คลิปของเราอะยาวเกิน ทุกคนเห็นไหมด้านล่าง คลิปอันนี้ที่ยังไม่ได้ตัดต่อค่ะ 2 นาทีกว่าเลยนะ มันดูยืดเยื้อไปใช่ไหมคะ เวลาที่ลงแพลตฟอร์มต่างๆอ่ะ มันดูแบบนานเกินไปนะคะ เราก็เลยต้องตัดต่อเพื่อทำให้คลิปกระชับ แล้วก็ดูแล้วรื่นหูรื่นตานะคะ เราจะใส่เสียง ใส่เสียง ใส่ตัวอักษร ใส่อะไรต่างๆ ได้ดีขึ้น แล้วก็มันทำให้คลิปของเราอะดูน่าติดตามมากขึ้นด้วยนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะ ทุกท่านสามารถที่จะกดเล่นนะคะ ช็อตนี้ใช่ไหม เราก็เลื่อนหาเลยค่ะ เห็นไหม มันเลื่อนได้นะคะ เราก็เลื่อนหาตรงคำว่า split นะคะเพื่อที่จะตัดด้านหน้าออกนะ เราเลื่อนไปก่อนนะคะ โอเค พอตรงนี้ด้านหน้า เราจะแก้ไขตรงไหน แตะให้ขึ้นกรอบสีขาวนะคะ แล้วมันจะขึ้นแก้ไขให้นะคะด้านหน้าสีขาวเมื่อต้องการที่จะลบออกนะคะ มันก็จะแตะไปที่การลบค่ะ ที่ถังขยะนะคะถ้าเราผิด หรือว่าเมื่อกี้มันไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนสามารถที่จะกดตัวลูกศรยูเทิร์นด้านบนนะคะได้กด1ครั้งปุ๊บ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ด้านหน้าสุดมาลบไปแล้ว พอกดปุ๊บ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะเห็นไหม ทุกคนค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เพราะว่าการตัดต่อมันค่อนข้างที่จะสำคัญจริงๆนะคะอันนี้มันดูแบบเห็นไหม มันดูยืดเยื้อ มันดูแบบงงๆใช่ไหมคะเราก็จะตัดออกค่ะ พอเราจะตัดออกใช่ไหมคะ เราจะตัดตรงนี้ออกปุ๊บ เราก็แตะก่อนค่ะ เพื่อเป็นการแยกคลิป ออกเป็นสองฝั่งนะคะ ทีนี้ด้านหน้า จะเอาออกใช่ไหมคะ ต้องแตะให้ขึ้นกรอบก่อน ถ้าไม่แตะให้ขึ้นกรอบนะคะ ด้านหลังมีกรอบสีขาวใช่ไหม เวลาที่เราจะลบอะค่ะ เราก็จะลบด้านหลังไปนะ จะลบด้านหน้านะคะ แตะให้ขึ้นกรอบสีขาวก่อน หลังจากนั้นก็แตะไปที่การลบนะคะ ลงถังขยะไปนะคะ โอเคนะ หลังจากนั้นก็ต่อเลยค่ะ แบ่งคลิปนะคะ แบ่งหลายๆ แบ่งซ้อนแบ่งให้มันเป็นสั้นเล็กที่สุดก็ได้นะคะ เราก็มาดูคลิปของเราเห็นไหมคะทีนี้เราก็แตะ1ครั้ง ทุกคนต้องลองทำนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราควรจะตัดตรงไหนแบ่งตรงไหนนะคะ อันไหนที่มันดูยืดเยื้อไปเราก็เอาออกค่ะ เอาไว้เฉพาะอันที่มันสำคัญ ที่มันจะเล่าเรื่องได้ง่ายแล้วก็เข้าใจได้เร็วที่สุดนะคะ โอเค ด้านหน้าเราจะไม่เอา เราจะลบออกนะคะ แตะให้ขึ้นกรอบก่อน ทีนี้ก็จะปรุงรสในจังหวะที่ปรุงรสเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะปรุงใส่น้ำตาลน้ำตาลเราจะเอาแต่ด้านหน้าเราจะไม่เอาใช่ไหมคะ นี่ ด้านหน้าเราจะไม่เอาปุ๊บ ทุกคนอาจจะงงนะ เดี๋ยวว่าจะทำเล่นให้ดูนะคะว่า เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจเลยค่ะ นะ เดี๋ยวลองเล่นดูนะคะ เมื่อกี้ที่ตัดไปนะ เห็นไหมคะ เห็นไหม จากถ้วยที่แบบเอาน้ำมาละเลงใช่ไหมคะ เราก็ เปลี่ยนไปเลย ใส่ เครื่องแกงปุ๊บ ใส่เกลือใส่น้ำตาลเลยเห็นไหมคะ มันจะตัดย่นย่อระยะเวลา อันไหนที่มันดูแบบเรื่อย ดูแบบช้า ดูไม่เข้าใจ ดูแบบงง ดูแบบยืดยาว เราก็ตัดออกค่ะ เอาท่อนที่แบบสำคัญสำคัญไว้เห็นไหมคะ จากนั้นน้ำแกงเริ่มเดือด ใส่ปลาจ้า อันนี้สำคัญนะคะ โอเค ใส่ปลาไปแล้ว1ชิ้นปุ๊บ เราตัดเลย นะคะ ทีนี้ชิ้นที่2เราอาจจะตัดค่ะ จากนั้นช่องตรงกลางเราลบออกนะคะ โอเคนะ โอเค แตะไปนะคะ เวลาที่เราใส่ปลาค่ะ เราจะตัดชิ้นที่1ชิ้นที่2และก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นที่3ที่4เราจะไม่ค่อยอันนี้เป็นพุงปลาค่ะ พุงปลาเราจะต้องเอานะคะ ด้านหน้าเราจะลบทิ้ง เห็นไหม นะคะ โอเค นะจ๊ะ เรียบร้อย เราก็จะได้แล้วนะคะ ทีนี้ใส่ปลาไปแล้ว รอให้ปลาสุก เราก็จะถ่ายตรงนี้เก็บไว้นะคะ ด้านหลัง หรือว่าด้านหน้าเราจะลบก็ได้นะคะ เพราะมีช็อตเด็ดค่ะ ตรงที่ตักพุงปลาขึ้นมานะคะ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ ได้แล้ว จากนั้นเราก็จะมาตักใส่ถ้วยแล้วค่ะ ด้านหน้าสุด มันอาจจะยืดเยื้อไปใช่ไหมคะ เราก็ทำการสปลิตคือแบ่งสองฝั่งนะคะ ด้านหน้าที่เป็นถ้วยเปล่าๆ มันนานกินเวลาแม้แต่ 5 วินาทีก็ดูนานนะคะสำหรับการทำคลิปเราต้องทำเนื้อหาให้จบภายใน 1 นาที ถ้าเราเก็บทุกเม็ดมันจะดูยืดเยื้อนะคะ เราจะต้องอันไหนที่ไม่สำคัญอะเราก็ลบทิ้งนะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เพราะว่าเราต้องทำทุกวันฝึกฝีมือทุกวันนะคะ โอเคนะ ถ้าผิดก็ย้อนสอนได้เลยค่ะ เดี๋ยวการที่เราลบเมื่อกี้ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ หัวปลามาจ้า พอถึงหัวปลาปุ๊บเราก็แตะให้ขึ้นกรอบจากนั้นลบนะคะ ทุกคนสามารถที่จะแบบกดเพื่อเล่นได้เลยนะคะอันนี้บ้าทำเพื่อยืดย่นเวลาให้มันดูสั้นลงนะคะบ้าจะทำแบบนี้อยู่ทุกวันอยู่แล้วนะ ทุกคนอาจจะดูย้ำๆซ้ำๆหลายๆรอบนะคะ ทุกคนจะได้เข้าใจมากขึ้นนะการตักกับข้าวใส่แกงนะคะ เราจะตักช็อตสำคัญช้อนที่ 1 ช้อนที่ 2 และอาจจะเป็นช้อนสุดท้ายนะคะ ถ้าเราตักทุกช้อนมากจนเกินไป บางทีมันจะดูยืดเยื้อไปนะคะเราอาจจะไปเล่นความสำคัญตรงไหนก็ได้ 1 อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้พุงปลาจะต้องใส่ต้องตัดไว้โอเคนะคะ เริ่มที่จะมีน้ำแกงแล้วจ้าทีนี้ด้านหน้าต้องการตัดแตะให้ขึ้นกรอบสีขาวแล้วก็ลบนะคะทุกท่านคะงงกันใหญ่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะว่าการตัดต่อเป็นยังไงเห็นไหมคะ เครื่องแกง เริ่มปรุงหลังจากนั้นก็ใส่ปลาเห็นไหมคะ ใส่ปลาเสร็จแล้วชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 แล้วก็ชิ้นสำคัญจบนะคะ แล้วก็เริ่มตักบางส่วนในแกงส้มออกมานะคะ ทีนี้ตักใส่ถ้วย จะเป็นช้อนที่ 1 ช้อนที่ 2 แล้วก็อาจจะเป็นส่วนสำคัญสัก 1 ครั้ง จากนั้นก็จบ เห็นไหมคะทีนี้เราจะมาถ่ายวนอาหารนะคะ เรามาดูเวลาด้านล่างเห็นไหมคะ 1 นาทีและแสดงว่าคลิปของเราอะ อยู่ในแนวทางที่ดีและเพราะเวลาเริ่มจาก 1 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูอีกตอนท่อนนี้นะคะ เห็นไหมจะเป็นการโชว์อาหารยั่วน้ำลายนิดนึงนะคะ จากนั้นก็จะตักอาหาร มา 1 อย่างสัก 1 ช้อนนะคะ มาเพื่อโชว์ให้เขาดูว่ามันน่ากินน่าทานยังไงนะคะ ตรงแก้มของปลาอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มันอาจจะดูแบบไอ้นี้ไปไหม โอเค ตรงนี้แตะ 1 ครั้ง เพื่อทำให้ เห็นไหมคะ โอเค ตรงนี้ก็ลบไปเลย เห็นไหม 50 นาทีค่ะ เวลากำลังสวยมาก นะจ๊ะ ได้แล้วนะคะ ทีนี้เมื่อกี้มันมีเสียงเห็นไหมคะ เราต้องการจะลบเสียงออกนะคะ ก็ให้เลื่อนไปเลยจ้า ไปตรงคำว่าปริมาณนะคะ จากนั้นเราก็ เลื่อนเส้นให้เหลือ 0% นะคะ เพื่อที่จะลบเสียง ถ้าเป็นเสียงผัดเสียงทอดอะได้ แต่ถ้าเป็นแกงส้มอะค่ะ เสียงจะไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ เพราะเป็นเสียงของการต้มอย่างเงี้ยเราก็จะไม่อยากได้เสียงของการต้มอะไรแบบนี้เยอะนะคะ เราก็ลบออกดีกว่า เพราะว่าถ้าใส่ไปแล้วอะมันจะดูแบบไม่ชวนทานไม่ชวนหิวนะคะเราก็เลื่อนไปเลย เราก็เลื่อนไปเลยนะคะ เพื่อที่จะลบเสียงทุกคลิปออกนะคะ ถ้าเราอยากจะไว้เสียงตรงไหนก็ได้หมดเลยนะคะ จากนั้นให้กดถูกต้องนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูคลิป ไม่มีเสียงแล้วเห็นไหมคะ ทีนี้ต้นคลิปค่ะ เราจะต้องมีช็อตเด็ดเพื่อที่จะหยุดนิ้วคนนะคะ ท่อนนี้นะ อาจจะแบบดูช้าไปใช่ไหมคะ เราสามารถแตะได้นะให้ขึ้นกรอบนะคะ จากนั้นเรามาเร่งความเร็วค่ะ ทุกคนอยากจะแก้ไขตรงไหน แตะตรงนั้นให้ขึ้นกรอบสีขาวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยแก้ไข เราจะมาเร่งความเร็วกันนะคะ โอเค เราจะเอาความเร็วสักเท่าไหร่ดี สัก 1.4 กดถูกต้องปุ๊บ จากนั้นนะคะ เราก็มาลองเล่นกันเห็นไหมคะความเร็วมันก็ดูไม่ยืดเยื้อเกินไปเห็นไหมคะ เราก็สามารถที่จะพูดอธิบายได้เลยว่า ส่วนหัวนู่นนี่นั่นไหนใช่ไหมคะเห็นไหมตรงนี้เลยค่ะ มันอยู่ที่เทคนิควิธีการถ่ายด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า เห็นไหม โอเค มาจะเอาท่อนนี้นะ ไปไว้หัวคลิปค่ะ แตะให้ขึ้นกรอบ1ครั้งนะคะ จากนั้นกดค้างค่ะ แล้วก็ลากไปไว้ซ้ายมือเพื่ออยู่ด้านหน้าของคลิปนะคะ เราจะต้องมีท่อนฮุกเพื่อดูดคนให้จอดดูคลิปเรานะคะ โอเค เห็นไหม จะมาแล้วจ้า จะมาแล้วนะคะ เป็นพุงปลาแกงส้ม เห็นไหมคะ เราก็มาซ้ำมาดูอีกทีหนึ่งได้นะคะ ทีนี้ค่ะทุกคนค่ะ เรียบร้อยนะ สมมติว่าดูเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราจะมาที่ฟิลเตอร์ค่ะ เราจะมาเพิ่มแสงความคมชัดกันได้เห็นไหมคะ ถ้าตัดต่อในแอปของ TikTok มันไม่สามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้า InShot อะเพิ่มได้นะ เราไปที่ฟิลเตอร์นะคะ หลังจากนั้นไปที่คำว่าปรับแต่ง นี่คือความสว่างนะคะ เราสามารถปรับได้เห็นไหม ลดได้ปรับได้เห็นไหมคะ ส่วนมากที่บ้าจะใส่นะ บ้าจะใส่ความสว่าง และก็ความอิ่มตัวค่ะ ความอิ่มตัวมันจะทำให้อาหารดูแบบน่ากินขึ้นเห็นไหมคะ อาหารจะต้องเน้นสีและความชัดของภาพนะคะ ส่วนใหญ่บ้าจะเล่นความสว่างและก็ความอิ่มตัว บางครั้งถ้าไม่ชัดบ้าก็จะใส่ความคมชัดตรงนี้นะคะแต่ถ้าความคมชัดใส่เยอะเกินมันดูไม่น่ากินนะคะ เราต้องดูแล้วเรามีความรู้สึกว่าสวยนะคะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนในช่วงแรกนะ โอเค พอถูกต้องใช่ไหมคะ เราก็มาเลื่อนใน ช่องต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราจะต้องแตะให้ขึ้นกรอบสีขาวก่อนเห็นไหมคะ หลังจากนั้นเราก็แตะตรงคำว่าปรับแต่งนะคะเรามาเพิ่มความสว่าง ความชัดนะคะ เพิ่มความอิ่มแสง โอเค จากนั้นไปคลิปต่อไปค่ะ เรามาแตะความสว่างนะ แล้วก็ไปความอิ่มแสงนะคะ โอเคนะ ความสว่างจ้า นะคะ แม้มันจะทำให้ภาพอาหารของเราดูสว่างขึ้น ดูน่ากินขึ้นนะคะ คลิปอาหารแสงสีอย่างเงี้ยค่ะสำคัญนะคะ ทุกคนถ้าใครทำคลิปเกี่ยวกับอาหาร หรือว่าสินค้าหรืออุปกรณ์อะไรต่างๆนะ ทุกคนลองเอาไปใช้ได้นะคะ โอเคนะจ๊ะ นะ เห็นไหมคะ โอเค เพิ่มความสว่างหน่อย ความอิ่มแสงหน่อย หรือจะไปความคมชัดก็ได้นะคะ อย่างบางคลิปบางอันน่ะ ว่าจะไปใส่ความคมชัดเป็นบางอันนะคะ ไม่ได้ใส่ทุกอันนะ เห็นไหม พอใส่ความแสงเข้าไปอะค่ะ มันจะดูแบบน่ากินขึ้น ดูชัดเจนขึ้นนะคะ การเลือกจานก็สำคัญนะคะ ถ้าเราทำคลิปอาหาร แนะนำให้ใส่จานเป็นสีพื้นสีขาวนะคะ มันจะดูสะอาดดูน่าทานนะ ว่าการทำคลิปค่ะ ทุกอย่างสำคัญหมด ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบ จานชาม ไฟ แสง ผัก ถ้าไม่มีผักนะ อาหารเราก็ดูไม่ขึ้นนะคะ การมีผักเพื่อทำให้อาหารของเราดูขึ้น มากขึ้นนะจ๊ะ ปรับไปเลยค่ะ ถ้าเราโอเคแล้ว แสงเราได้แล้ว เราก็ไม่ต้องปรับอะไรเยอะแล้วค่ะ เราก็มาดูนะ อันนี้บะจะปรับให้ทุกท่านดูนะคะ เห็นไหม เราจะลดก็ได้ หรือจะเพิ่ม ถ้าเพิ่มก็แสบตาเกินใช่ไหมคะ เพิ่มกำลังดีดูที่ระดับสายตาเราโอเคนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ แล้วก็มาทวนคลิปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้ถ้าเราอยากจะใส่โลโก้ร้านของเรานะคะ เราแตะไปที่สติกเกอร์นะคะ จากนั้นก็เพิ่มคำว่าสติกเกอร์นะคะ แล้วก็แตะไปด้านบนนะคะ ว่าจะมีโลโก้รอไว้อยู่แล้วจ้านะคะ ประมาณนี้เลยจ้า เราก็แตะที่สติกเกอร์นะคะ เลื่อนไปเลยให้สุดคลิปเลย หรือว่าจะไว้ไม่สุดคลิปก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะจ๊ะ เห็นไหม เราก็จะมีโลโก้ของร้านเราทีนี้คำว่า inshot นะคะ เราต้องการจะลบคำว่า inshot ออกใช่ไหมคะ ให้เราแตะคำว่า inshot 1 ครั้งนะคะ จะขึ้นคำว่าลบฟรี ให้เราแตะคำว่าลบฟรีนะคะ เดี๋ยวรอโฆษณาเล่นให้เราดูสักครู่นะคะ
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน
นะคะ กดลบเลย ทีนี้เราจะมาใส่เสียงค่ะ เราจะมาพากย์เสียงนะ ทุกคนให้แตะคำว่าเพลงนะคะ จากนั้นให้แตะคำว่าบันนะคะ พอเครื่องหมายหยุด เราก็แตะได้เลยค่ะ ถ้าโอเคและเราแตะถูกนะคะ ทีนี้เรามาย้อนฟังนะคะ
ปุ๊บ
กดเล่น
โอเคเราก็พูดเราก็พากเสียงไปได้เลยนะคะพูด
นะคะ โอเค ถ้าเราไม่โอเค ให้เราแตะให้ขึ้นกรอบหนึ่งครั้ง จากนั้นการลบค่ะ เราก็มาเริ่มใหม่ เราก็แตะตรงที่การบันทึกใหม่นะคะ โอเค กดถูกค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันได้แล้วนะ ก็ให้แตะถูกนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะบันทึกแล้ว ไปที่ด้านบนขวามือนะคะ ให้เลือก 1080p frame rate ให้เอา 60 นะคะ และจากนั้นกดบันทึกค่ะ ในการดูโฆษณานิดนึงนะจ๊ะ เห็นไหม เดี๋ยวมันก็จะแปลงวิดีโอ 100% พอครบ 100% ปุ๊บ วิดีโอจะไปอยู่ในตรงไหนรู้ไหมคะ ไปอยู่ในคลังภาพของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถไปโพสต์ได้ตามแพลตฟอร์มต่างๆนะ มีข้อแนะนำหนึ่งอย่างนะคะ ไปโพสต์ใน Facebook ก็ให้ใส่เพลงในแอปของ Facebook ไปโพสต์ใน TikTok ก็ให้ใส่เพลงของ TikTok นะคะ จากนั้นเราก็จะลงคลิปแบบต้นตำรับโดยที่ไม่ติดลายน้ำ ความคมชัดยังอยู่ เสียงยังอยู่ เห็นไหมคะ คลิปเดียวไปได้ทุกแพลตฟอร์มเลย สำคัญมากๆนะคะ โอเค 100% แล้วจ้า เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็กดออกนะคะ ให้เราร่างไว้ก่อน เผื่อเรามาแก้ไขทีหลังนะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปที่คลังภาพของเราค่ะ เห็นไหมคะ คลิปวิดีโอมาแล้วจ้ะ จะอยู่ในคลังภาพ เห็นไหมคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ